ปึ๊บ ออกออกออกอ่ะ ปึ๊บ ฝาขนมว่างปึ๊บอ่ะ
มากลับมาพ้อกันกับช่างหน่อยช่างแต่งอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จะมา DIY จากประโยชน์จากท่อ PVC แล้วก็ของเหลือใช้คือฝากล่องขนมพี่น้องเฮาจะมา DIY เฮ็ดเป็นหยังที่เฮ็ดกะง่ายๆพี่น้อง นำข้อต่อสามทางฉากแบบนี้พี่น้องสามทางฉากแบบนี้สี่โตของงอฉากจังซี่สี่โตแล้วก็สามทางโตที่อีกสองโตพี่น้องแล้วก็เศษท่อพี่น้อง10เส้นจำนวน4ท่อนแล้วก็5เส้นอีก4ท่อนแล้วก็12เส้น1ท่อนพี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายห่างมาเฮ็ดกันเลยพี่น้องนี่ปึ๊บก่อนอื่นสามทางฉากพี่น้องเคาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ10เส้น ปึ๊บสามทาง ปึ๊บ ปึ๊บ
10 เส้นเคาะลงไปปึ๊บ
ตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ40เส้น หงายขึ้นตอก ปึ๊บ5เส้น ปึ๊บ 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 เคาะลงไป ปึ๊บ เศษท่อเข้าปึ๊บ สวมก็ 12เส้นสวม ออกออกออก ปึ๊บตั้งปึ๊บ ฝา กล่องขนมว่าง ปึ๊บ นั่ง ชึบ เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้พี่น้องนั่ง งาน DIY คือเก่าพี่น้อง มันก็แม่นสูตรเฉพาะพี่น้องงาน DIY บ่มีสูตรเฉพาะพี่น้องสามารถดัดแปลงได้อ่ะบ่อยากนั่งแล้วพี่น้องอ่ะ กระถางต้นไม้ว่างพี่น้องปึ๊บ นี่ก็เป็นอีกวิธีการ DIY พี่น้องเฮ็ดที่ตั้งกระถางต้นไม้หรือจะนั่งก็ได้พี่น้อง หรือจะนั่งก็ได้นี่ก็เป็นอีกวิธีการ DIY สไตล์ช่างหน่อยช่างแต่งแต่กะบ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ก็สามารถใช้งานได้จริงพี่น้องแจ๋วจัดไป